สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้มาเบิ่งพี่น้อง10หน่วยข้างเทิงว่าซั่นสำหรับบ่ชนจับคู่เด้อว่าซั่นงวดที่แล้วเพิ่นให้97ตัวเดียวพะนะพี่น้องงวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นบอกว่ามี252 25 28และ58อันนี้เป็นแนวทางเทิงอย่างเดียวเด้อพี่น้องบ่เกี่ยวกับแนวทางล่างเนาะค่ะ มี3คู่พี่น้อง25 28และ58พะนะเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้อันนี้คือแนวทางโดย คู่บนเนาะสำหรับแนวทางของแอดวิรัตเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้พอกันยาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าสรุป3ตัวเทิงว่าสั่นเน้นๆ72ตัวเดียวแข็งๆ782 372ว่าสั่นค่ะเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็70เพิ่น70กับ72ที่มัก7หยังก็จวดแต่ว่า71อะดังแล้วเนาะพี่น้องอ่ะ71ดังทับเพิ่นมาใส่72เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดรัชนก เพิ่นก็สิเน้นนี่แหละค่ะพี่น้อง สรุป3ตัวเทิงเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอยากเห็น คนชอบหวยพะนะพี่น้องเพิ่นบอกว่า อันนี้เขาดีพี่น้องของเพิ่นเนาะ ตรงๆเลยบ่ตรงๆเลยว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า920624 6704และ26เพิ่นเน้น26และ76ว่าสั่น เอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมักแนวทางนำคนชอบหวยว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ตัวเดียวระยะสั้นเด่นบนตัวเดียวว่าสั่นกับเด่นบนตัวเดียวของแอดวิรัตเนาะ บนตัวเดียวก็คือ7เนาะค่ะบนระยะสั้น มี0แล้วก็ของแอดวิรัตเด่นบนตัวเดียวอยู่ที่2เพิ่นเลยจับไผ่เนาะ027ว่าสั่นพี่น้องเอ้ยเข้ากับแนวทางของแอดรัชนกเนาะ เอา1ใส่ก็ได้เด้อพี่น้อง172อีหยังสิเพราะว่าอาจารย์ยื่นเพิ่นเน้น1มาหลักร้อยเนาะค่ะเนาะ หลักร้อยอาจารย์ยื่นเข่าดีเด้อค่ะพี่น้อง7กับเข่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า เนี่ยค่ะพี่น้องแนวทางของอาจารย์ยือาจารย์แอดวิรัตเนาะบนตัวเดียวอยู่ที่2เนาะค่ะงวดที่แล้วให้7งวดนี้ให้2เนาะค่ะ อ้าวผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเฮ็ดออกมาคล้ายๆปากกาสองสีเนาะแต่เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะงวดที่แล้วงวดนี้เพิ่นบอกว่าเลขน้องป๋องว่าซั่นพี่น้อง2516848เลขแอดว่าซั่น639 739ข้างล่าง46กับ38เพิ่นเฮ็ดออกมาคล้ายๆปากกาสองสีเนาะแต่ว่าบ่น่าจะใช่เนาะค่ะพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะถ้าปากกาสองสีเพิ่นก็เฮ็ดแบบ จำหม้องนี้ได้ไหมพี่น้องเนี่ย เหมือนปากกาสองสีเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางชุดบนว่าซั่น16 26 72 และ 29 มักกับพิจารณานำเพิ่นได้เด้อพี่น้อง มักตัวใดก็จวดจาดตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดมรกตเนาะหลุดแล้วหลุดไปหลายงวดแล้วว่าซั่นเพิ่นมาตามต่อจ้างวดนี้จะเข้าบ่อุ้ยเพิ่นได้มาแบบของแอดรัชนกเลยเนาะพี่น้องเนาะ872 827 วิ่งบน 7 วิ่งล่าง0ว่าซั่น06 60 ตัวเดียวแข็งๆเฮ้06นี่มักนำอยู่เด้พี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้อง แอดมรกตแอดรัชนกพะนะพี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเนาะค่ะกับเข้ามาแล้วพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหน่วยล่าง หน่วยล่างของอาจารย์มงคลเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า0489เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้า1มาว่าทั้งหน่วยทั้ง10เลยเนาะจ้ะงวดที่แล้วเนาะงวดนี้0489มาหน่วยล่างเนาะค่ะ8ติดดับเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรมักกะจังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ ค่อยพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวว่าซั่นเด่นล่างตัวเดียว6กับ0มากกับสิ60แล้วเนาะพี่น้องเนาะอีหลีบ่ อาจวดจาด60ไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ่อมือเข้ามาแล้วมักตัวใดก็จวดจาดอันแนวทางของแอดนายังบ่มาเด้อพี่น้องล่างแอดนานายังไม่มามาแต่ข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ข้างล่างบ่มาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอามามัดกันเนาะค่ะ แนวทางของอาจารย์สมมนชิโร่และแนวทางของเกษตรนายาเนาะมาจับมัดโฮมกันได้ชุดเด่นอยู่ที่ 27 28 17 และ 18 ตัวรองแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับแนวทางของเพิ่นจับมัดโฮมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์หมดเนาะค่ะ อาจารย์หมดเพิ่นบอกให้มาเนาะจ้ะ2ตัวบนอยู่ที่ว่าสั่นพี่น้องค่ะ2ตัวบน7 71 72 81และ82เอา3ตัวบนแคปหน้าจอหลักร้อย1กับ2ว่าสั่นพี่น้องค่ะ เอาพิจารณาได้เนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักเอา72นี่ก็มาแห้งเด้อมื้อนี้72มาแห้งเด้อพี่น้อง ตะพัดเปิดหัวโดยแนวทางของแอดรัชนกเนาะ72มาแรงมากเลยวันนี้เนาะค่ะ71ดังดังแท้ๆล่ะพี่น้องเนาะ7117 <laughs> ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่า สูตรนี้เป็นอีกสูตรงวดที่แล้วเข้า19เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าฟัน73 72 752 70 76และ78พี่น้อยให้โชคมาอีกแล้วพี่น้องพี่จอยให้โชคสำหรับมาหลายใบมากเลยเนาะพี่น้องเนาะเอามักสูตรใดมักใบใดก็เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดแสงเดือนเด่นลางว่าซั่น1506และ24พิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์อุดมธัญหารเนาะอาจารย์อุดมบอกว่า792 92ข้างล่าง98กับ78ว่าซั่น8ติดดับเนาะพี่น้องเนาะเอามากะว่ากันไปตามสูตรเนาะ8ติดดับแต่ว่ายายไพ่ก็ ซื้อลอตเตอรี่ไว้68เนาะพี่น้อง6886เนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไมเอกเนาะอาจารย์ไมเอกบอกว่างวดนี้ฟัน2ว่าซั่นพี่น้องค่ะมี9 9 5 7 5 8 5 9 5 2 8 1 7 2 8 2เนี่ย8 2 7อ่ะ27 28เนี่ยพี่น้อง827นี่มาแฮงอีหลี3ตัว3ตัวคือกันเลยเนาะ แต่ว่าเอรัชนกเราว่าเรามั่นใจบักคักเลยเด้พี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ยื่นอาจารย์เมื่อว่าเมื่อคืนเราฝันว่าซั่น เราฝันได้726ว่าซั่นผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ยื่นก็แคปหน้าจอเพิ่นบอกว่าเป็นเลขฝันเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขฝันอาจารย์ยื่น726ว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้มาเพิ่นบอกว่าฟันตัวเดียวแขนๆมาแล้วว่าซั่นเอรัชนกว่าสรุป3ตัวบนเม็ดเดียวแขนๆ872 72ว่าซั่นวิ่งบน2ว่าซั่นอุ้ยชนกับของยายไพ่อยู่เด้พี่น้องสูตรเก่าเนาะ1กับ2เนาะค่ะ1กับ2สูตรเดิมเนาะหลัก10อยู่ที่7หลักหน่วยอยู่ที่2หลักร้อยอยู่ที่8ว่าซั่นเอา1มาใส่ก็ได้เด้อพี่น้อง172อีหยังสิเนาะ กับ772เพราะว่าเลขอาจารย์ยื่นเพิ่นฟันหลักร้อยมา1กับ7เนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอันแอดคู่เมืองเนาะ แอดคู่เมืองบอกว่า 25 ตัวเดียวแขนๆ ว่าซั่น 2 ก็มาแฮงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของไอ้ประกอบ เน้นๆ ไปเลยอีกว่าซั่น 52 ว่าซั่นพี่น้อง 052 เนาะ 50 52 และ 02 ว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดประกอบเนาะ เสียงก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้อง เซาแหบคักแน่ล่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังลาว เป็นเลขธูปเนาะ 846 84 86 และ 46 ปังๆ เด้อว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดกลมเนาะ แอดกลมบอกว่าจังใด แอดกลมบอกว่า อันมาได้บนล่างแล้วว่าซั่น 7 กับ 2 ว่าซั่นพี่น้อง แคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยเนาะค่ะเนาะ มาได้บนล่างว่าซั่นเนาะจ้า พิจารณานำเพิ่นได้พี่น้อง มักตัวใดก็จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวของทีลาพารวย เด่น 1 กับ 2 เนาะค่ะ งวดที่แล้วเด่น 0 กับ 1 มาถึง 0 ถึง 1 เนาะจ้า เอางวดนี้เด่น 1 กับ 2 แคปหน้าจอเลยทีลาพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเด่นบนแอดมาลีเนาะค่ะเนาะ เด่นบนแอดมาลีเพิ่นบอกว่าเด่น 6 กับ 7 ว่าซั่น ผู้ใดมักแนวทางแอดมาลีก็แคปหน้าจอจวดจาดตามสูตรเด้อ ผู้ใดมักค่อยตามว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า